สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผม มื้อนี้จะสิมีแนวทางสรุปมาฝากพี่น้อง สรุปหวยของงวดวันที่ 30 เนาะครับผม มาสรุปกันเลยครับผม มื้อนี้ครับ วันนี้ 27 แล้ว โค้งสุดท้ายพี่น้อง ขากล้องก็ขยบมันเด้อพี่น้องเอ้ย ข้ามเลี่ยงตีครับผม มาเบิ่งโค้งสุดท้ายพี่น้อง โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแล้วครับผม มาสรุปยอดหวยครับผม สรุปหวย สูตรนี่นะครับผม สรุปครับ ของวันที่ 30 เบิ่งกันครับผม 30 5 6 7 8 9 0 1 3 สรุปของงวดวันที่ 30 เด้อพี่น้อง 30 66 สรุปเลข บนล่าง เลขบนล่าง จับเอาเลยเด้อพี่น้อง วิ่งบน วิ่งล่าง ครับผม เดี๋ยวมาสรุปให้ครับผม งวดนี้ เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง ดูแล้วโปรดวิเคราะห์พิจารณาด้วยครับผม ให้ไปเป็นข้อคิดครับผม <coughs> ตัวเด่นงวดนี้ นี่ครับผม เด่น นี่ตัวเด่นพี่น้องอยู่เนี่ย จับคู่ วิ่งบน วิ่งบน 5 กับ 6 ด้วยพี่น้อง วิ่งบน วิ่งล่าง 6 กับ 7 ครับผม 6 กับ 7 จับคู่ จับคู่บนพี่น้อง 7 4 5 1 4 5 7 6 5 1 6 5 ครับผม สรุปเด้อพี่น้อง ตัดเล่นเอาในนี้นะครับผม ตัดเล่นเอาในนี้ครับ หวย ตัดเด็ดนะเด้อพี่น้อง ชุดสามตัว สามตัวบน ส่วนตัวล่าง ข้างล่าง ข้างล่างจับคู่ 42 49 49 18 ครับผม มีอีกตัว มีอีกตัวพี่น้อง วิ่ง 6 62 ครับผม มี 62 ตัวหนึ่งพี่น้อง ชุดล่าง สรุปเลข นี่ครับ เลขวิ่ง ล่างวิ่ง 6 กับ 7 บนวิ่ง 5 สรุปในสูตรนี้พี่น้อง สูตรสามเหลี่ยมเนี่ย นี่ครับผม สรุปตามนี้ครับ เลขงวดนี้ ของวันที่ 30 นี่ล่างเลยพี่น้อง นี่บน จับคู่บน ครับผม บนสามตัวตัดเล่นเอาพี่น้อง บนสามตัวตัดเล่นเอา ครับ บนสามตัวก็ตัดเล่นเอาพี่น้องเลย สรุปเลขบนล่างครับผม ตามสูตรสามเหลี่ยมครับ ถ้าบ่มักที่ผมจับในนี่กะ จับให้นี่กะ พี่น้องจับเอาในสามเหลี่ยมนี่ครับผม ไม่หลุดครับผม งวดเมื่อกี้ก็เข้าทั้งข้างล่างข้างบนครับผม ในสูตรนี่นะครับผม ในสูตรสามเหลี่ยมเนี่ย งวดเมื่อกี้ก็เข้าทั้งข้างล่างข้างบน งวดนี้ก็บ่น่าจะหลุดครับผม ข้างล่างข้างบนอยู่ในนี่ครับ เลข มีตัวเด่นก็มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มี 1 มี 8 มี 1 ครับผม ถ้าบ่ชอบที่ผมจับให้ก็จับเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ข้างล่างข้างบนอยู่ในสามเหลี่ยมนี่ครับผม อยู่ในเลขสามเหลี่ยมนี่ครับผม ของงวดวันที่ 30 ธันวา 66 เนาะพี่น้องเนาะ นี่ที่ผมจับให้ก็มี 741 745 145 แล้วก็ 765 165 ครับผม ข้างบน ส่วนข้างล่างก็มีวิ่ง 6 กับ 7 ครับผม มี 42 มี 49 18 62 ครับ ตัวเด่นสรุปเลขของงวดวันที่ 30 ครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทเนาะ ก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องเนี่ย ถ้าไม่ชอบที่ผมจับให้ งวดนี้เลขวิ่งยังบ่เคยหลุดนะครับผม เลขวิ่ง เมื่อกี้ก็เข้าทั้งข้างล่างข้างบนครับผม เลขวิ่งยังไม่หลุด ส่วนเลขสามเหลี่ยมนี่งวดเมื่อกี้ก็เข้าทั้งข้างล่างข้างบนครับผม งวดนี้ก็จับเอาอยู่นี่แหละครับผมพี่น้อง จับเอาอยู่ในนี้ ในสามเหลี่ยมนี้ แล้วก็ที่ผมจับคู่ให้ก็มีแค่นี้ครับผม 745 145 765 165 ครับผม ส่วนข้างล่างก็ 42 49 18 62 ครับผม มีอยู่สี่ชุดครับผม สรุปเลขเด่นของงวดวันที่ ตัดเล่นเอาเด้อพี่น้องอยู่เนี่ย ของงวดวันที่ 30 ธันวานะครับผม 66 นี่ครับผม ก็มีตามนี่แหละครับ เลขเด่นนะครับผม สรุปให้แล้ว ส่วนเลขดับผมก็ลงให้แล้วครับผม เลขดับไปดูย้อนหลังได้ครับผม ลงไว้แล้ว เลขดับบนดับล่างครับผม ไปตามเบิ่งได้พี่น้อง ดับบนดับล่าง ผมกดลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ดับบนดับล่าง ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สรุปเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แบ่งปันพี่น้อง เผื่อปีใหม่ได้สามตัวตรงๆ เนาะ สามตัวสองตัว ให้เฮงๆ หมานๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ปีใหม่แล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม